สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกัน กับสมเด็จวัดระฆัง นะครับ วันนี้ สมจิตสมประเสริฐเนี่ย นะครับร่วมศึกษาไปด้วยกันเนี่ยเอาสมเด็จวัดระฆังสองยุคนะครับสองยุคมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ยุคแรกนะครับ เป็นยุคแรกนะครับก็ยุคกลางนะครับ ก็ สมัย ก่อนนะเราต้องพูดก่อนนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย สมเด็จพุทธยานโตเนี่ยเคยสร้างพระสมเด็จมา ตอนที่ท่านยังเป็นพระลูกวัดอยู่นะครับ ก่อนที่จะได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระธรรม มกิติโสพลเนาะก็ เป็นลูกวัดอยู่ตอนนั้นท่านทำพระสมเด็จขึ้นมาคือแค่ผสมน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำผึ้งอะไรครับ ออองค์พระจะมีการเปราะบางนะครับคือหักง่ายหักง่ายแล้วก็ไม่ค่อย หนึบนุ่มสวยงามในสมัยนั้นนะครับเนาะ ทีนี้พอท่านเลื่อนมาเป็น พระธรรมกิติโสพลเนี่ยก็ ก็ยังไม่ได้ใช้น้ำมันตั้งอิ้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังแค่ ผสมผสานมวลสารมีน้ำอ้อยน้ำผึ้งน้ำตาลอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า หลังจากที่สมเด็จ พุทธยาโตท่านเนี่ยเลื่อนสมณศักดิ์เป็นชั้นสมเด็จนะครับเพื่อนๆต้องคิดดูนะครับว่าชั้นสมเด็จคือใหญ่สุดแล้วนะครับ คือรองจากสังฆราชนะครับ คือเพราะว่าสมเด็จเนี่ยก็คือชั้นแบบสูงสุดแล้วนะครับเหมือนหลวงพ่อคูณเราหลวงพ่อคูณก็ขึ้นมาตั้งแต่ชั้นพระราชพระธรรมจนถึงมาเป็นพระเทพวิทยาคมนะครับหลวงพ่อคูณแต่ว่าหลวงพ่อคูณไม่ได้ถึงขั้นสมเด็จนะครับเป็นแค่พระเทพวิทยาคมนะครับคือยศถาบรรดาศักดิ์ยังไม่ถึง ชั้นสมเด็จนะครับสมชั้นสมเด็จคือชั้นใหญ่สุดแล้ว ส่วน พูดอีกอย่างหนึ่งคือพระสังฆราชเนี่ยพระสังฆราชคือ ในด้านตำแหน่งนะครับตำแหน่ง เป็นผู้ดูแล พระสงฆ์ดูแลพุทธศาสนาก็คือ คนที่ได้เป็นสังฆราชเนี่ยคือคนนั้นอ่ะ คือ ใหญ่สุดนะครับใหญ่สุดของบรรดาพระทั้งหมด แต่ว่าพูดถึงด้านสมณศักดิ์นะครับด้านสมณศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์อะไรพวกนี้คือตำแหน่งอะไรคือ คือเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าการเลื่อนสมณศักดิ์ เขาเรียกว่าเลื่อน เอ่อความรู้นะคิดง่ายๆคือเหมือนป ห้า ป หก ป เจ็ด ป แปด ป เก้าอะไรทำนองนั้นแหละ คือป หนึ่งถึงป หกเนี้ยก็ขึ้นชั้นเรื่อยๆนะครับ สมเด็จ ในบรรดา พระสงฆ์นะครับ คือเลื่อนสูงสุดก็คือชั้นสมเด็จนะครับ คือไล่มาตั้งแต่นู้นตั้งแต่ เอ่อ นวกะณธรรมชั้นตรีชั้น เอกชั้นโท แล้วก็มาเป็น เอ่อเปรียญ หนึ่งเปรียญสองเปรียญสามนะครับคือไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนถึงขั้นสมเด็จนะครับคือใหญ่สุดสมเด็จนะครับส่วนว่า จะได้เป็นสังฆราชหรือไม่เป็นอันนี้ก็อยู่ที่การเลือกนะครับ เหมือนสภาเลย <laughs> อยู่ที่การเลือกว่าจะได้เป็นนายกไหมนะครับเอออันนี้เราพูดถึง แบบนี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจเนาะพูดกันแบบอธิบายกันง่ายๆเข้าใจกันวันนี้ผมเอาพระสององค์มาให้เพื่อนได้รับชมกัน ก็คือองค์หนึ่ง เป็นยุคต้นอีกองค์หนึ่งยุคกลางนะครับ เรามาดูยุคต้นก่อนยุคต้น การผสมผสานของมวลสารและก็ น้ำมันตั้งอิ้วยังไม่มีใช้กันนะครับยังไม่มีใช้กันเนื่องจากสมัยนั้นอ่ะ สมเด็จโตท่านสร้างสมเด็จยุคต้นมายังไม่ได้ผสมผสานน้ำมันตั้งอิ้ว องค์นี้สร้างเมื่อ สองพัน สามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ จะมีการแตกระแหงเดี๋ยวขยายดูใกล้ๆครับเห็นไหมครับ จะมีการแตกระแหง เป็น เอ่อ เป็นรูเป็นลึกลงไปนะครับ สุมจะใหญ่ใหญ่มากนะครับสุมใหญ่มาก นะครับโค้งตรงนี้จะยุบตัวสุมยุบตัวไปแล้วก็ คือมวลสารยุบตัวลงไปเนี่ยสุมก็เลยยุบตับยุบตามไปด้วยนะครับอันนี้คือผมให้เพื่อนๆดูสมเด็จ วัดระฆังยุคต้นนะครับองค์นี้ยุคต้นโดยหลวงสิทธิการโยธารักษ์เป็นคนเกะพิมพ์มานะครับวันนี้เรามาร่วมศึกษาไปด้วยกันกับสมจิตประเสริฐเอ้ยสมจิตสมประเสริฐเพื่อ อะไรก็เพื่อว่าเปรียบเทียบ พระสมเด็จสองยุคนะครับ ส่วนองค์นี้เขาเรียกว่าเป็นสมเด็จยุคกลางนะครับ แกะพิมพ์โดยหลวงวิจิตรนฤมลนะครับวิธีการสังเกตของพิมพ์หลวงวิจิตรนฤมลก็จะเป็น เอ่อเส้นสมจะโค้งเป็นสมมาตรนะครับเนื้อจะไม่ แตก ระแหงมากเหมือนกับ สมเด็จ หลวงสิทธิการเห็นไหมครับเนี่ยอ่า เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับมันเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งในวิธีการดูพระสมเด็จนะครับ เราต้องคิดลึกๆคิดถึงความเป็นไปได้คิดถึงความเป็นจริงด้วยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย องค์นี้ เป็นยุคต้นยุคของหลวงสิทธิการโยธรักษ์ ความเก่าก็จะมีการแตกระแหงเนื่องจากไม่ได้ผสมน้ำมันตั้งอิ้ว การประสานตัวของมวลสารก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เลยแตกแบบนี้แต่ก็ไม่ได้จะแตกระแหงอะไรมากมายนะครับ แตกปริธรรมดานะครับมีความสวยงามเหมือนเดิมแต่แกร่งแกร่งมากนะครับ หลวงสิทธิการโยธารักษ์ นะครับ จะมีความแกร่งและก็ปริแตกแยก เนื่องจากไม่ได้ผสมน้ำมันตั้งอิ๋วบางองค์จะมีความหนาถึงหนึ่งเซนติเมตรเลยนะครับสมเด็จของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ ทีนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาชม สมเด็จ วัดระฆังยุคกลางนะครับโดยหลวงวิจิตรนฤมลนะครับองค์นี้ได้เริ่มมีมวลสารผสมกันแบบ กลมกลืนแล้วน้ำมันตะองน้ำมันตะอิ๋วก็เริ่มจะใส่กันบ้างแล้วนะครับเห็นไหมครับ ขอบพระก็ ลักษณะขอบพระขอบอะไรเนี่ยก็คล้ายๆยุค ยุคต้นเลยนะครับเพียงแต่ว่าเนื้อผิดกันนะครับและก็ความแห้งความแตกแยกระหว่าง พระสมเด็จเนี่ย มวลสารและก็ การปริแยกตัวขององค์พระเนี่ยจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ อืมแต่มันคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆดูให้ดีคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า เอ่อยุคต้นจะเก่ากว่าแห้งกว่า แกร่งกว่าแล้วก็ปริแยกแตก เป็นดินแตกระแหงนะครับ เหมือนกับดินแตกระแหง ต่างกัน กับยุค กลางยุคกลางก็เริ่มมีการพัฒนาแล้วนะครับแต่ก็ปริแยกแตกเหมือนกัน นะครับ การแตก ตามผิวพระแตกเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ปริปริเหมือนกันแต่ไม่ได้ปริ แตกมากมายอะไรมากมายนะครับก็คือแบบ ทรงความสวยงามมากนะครับแล้วก็วิธีการสังเกตของหลวงวิจิตรนฤมลเนี่ยพิมพ์ของ สมเด็จพระระฆังยุคกลางเนี่ย เส้นซุ้ม เส้นซุ้มเนี่ย จะสมมาตรจะไม่โยซ้ายโยขวานะครับ วิธีการสังเกตเขาสังเกตกันง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วเนื้อจะมีความหนึกนุ่มสวยงามแกร่ง ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม แม้แต่ขอบ เอ่อขอบขององค์พระท่านเนี่ยพระ สร้างมาตั้งแต่สองสามกว่านะครับเกือบ สองพันสี่ร้อย กว่าเนี่ย ดูดิเห็นไหมครับ ก็ เหลี่ยมยังไม่มีเลยคิดแค่นี้นะครับ ดูเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมขอบตัด องค์พระยังไม่มีเหลี่ยมเลยเห็นไหมครับ คือเป็นมนๆนะครับเห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าพระเก่านะครับ ไม่ใช่ว่าเหลี่ยมองค์พระท่านเนี่ยจะ คมกริบอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าพระเนี่ยสร้างกันไม่ไม่ห่างกันกี่ไม่กี่ปีหรอกครับ แต่ว่าอีกองค์หนึ่งจะ ยังไม่ได้ผสมน้ำมันตั้งอิ๋ว พระยัง เลยแตกแยกกันเป็นเหมือนดินแตกระแหงนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ยพัฒนาแล้วนะครับแต่ก็ยังปริอยู่เหมือนเดิมปริเหมือนกันแต่ว่าไม่ปริแตกแยกอะไรมากมายนะครับ ผมวันนี้สมจิตสมประเสริฐเนี่ยเอาพระสององค์มาให้เพื่อนๆรับชมกันเนี่ย คือพระสองยุค ยุคต้นกับยุคกลางนะครับเราไม่รวมยุคปลายวันนี้เพราะยุคปลายไม่ได้เอามาให้ดูนะครับก็ให้สังเกตแค่ยุคต้นกับยุคกลางนะครับ ดูแค่นี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับนี่คือยุคต้นหลวงสิทธิการโยธารักษ์ องค์พระจะเป็นลักษณะแบบนี้พิมพ์จะโยนะครับคือซุ้มอ่ะ จะโยนะครับเนี่ยโยโยขึ้นไปเนี่ยเนี่ยไม่เป็นสมมาตรเขาจึงเรียกว่าพิมพ์ของหลวงสิทธิการโยทักโยธารักษ์แล้วก็ ตัวองค์พระจะมีการยุบตัวและแตกระแหงอ่า แล้วพอมาเจอ ลุกยุคของหลวง วิจิตรนฤมลนะครับพิมพ์จะสมมาตรเส้นสมสมมาตรคือสวยงาม เนื้อจะแตกระแหงน้อยกว่านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เราต้อง คิดและสังเกตกันดีๆนะครับมันเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งที่เราต้องดูต้องคิดกัน ถ้าเราคิดผิดเราก็ผิดไปเลยนะครับ ถ้าคิดถูกก็ถูกไปเลยนะครับเราต้องคิดถึงหลักความเก่าหลักความเป็นจริงการยุบตัวของสมเด็จการยุบตัวของมวลสารเป็นยังไง และต้องคิดถึงวิธีวิธีกรรมการสร้างด้วยนะการทำด้วยนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมาย ได้เอาสองสมเด็จมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันระหว่างยุคต้นกับยุคกลางโดยยุคต้นหลวง สิทธิการโยธรักษ์โยธารักษ์และก็ ยุคกลาง หลวงวิจิตรนฤมลโอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะ มาให้กำลังใจและร่วมศึกษาไปด้วยกันกับสมจิตสมประเสริฐวันนี้ถ้าพูดผิดอะไรยังไงกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ